แทน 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 สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีสุขุสุคน ทุกหม่องสุบ่อน ไม่คือบ่แจ้ง สบายดียามเช้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร จะมากินข้าว แกงเห็ดพี่น้อง เห็ด บ่ได้ไปหาดอก พ่อมินี่ไปใส่เบ็ดเลย ได้เก็บมา <laughs> บ่ได้ตั้งใจหานะ
คนหมานพี่น้องเอ้ย
คนหมาน แกงเพิ่นไปใส่เบ็ดเด้ นี่แหละปลาเพิ่นก็ได้
แกงใส่เลยบ่เด่น
แกงใส่ปลาขาวหน่อย จังนัว เพิ่นว่า
ปลากดน้อย
กดน้อย โอ้ย เห็ดก็จะแม่นอึดมันอยาก
จะมันจะงงบ่เด่น เขาแล้วลงเลาะนำนาบ่
สิไปใส่ซะ
ลงเลาะนำนามาแล้ว ลงเลาะนำนาแล้วก็สิหาเกี่ยวหญ้าแถวสวนในมอนนะพี่น้องนะ
งัวนะ
นี่เอาเล็ม ถ้ามันแดดนะ แค่นี้มันได้เล็ม มันนัก แถม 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 พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย โฟกัสอยู่ที่ถ้วยแกงเห็ดโลดพี่น้องเนาะ แกงเห็ดก่อใส่ปลาขาว มื้อนี้ปาดโธ่ กินข้าวสองผัวเมียพี่น้องเอ้ย หมดจอมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง สุขุสุคน แซ่บๆ นัวๆ นำกันมื้อนี้
ขออนุญาตนั่งบ่งามเนี่ยเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อันนี้ถั่วแจ่วเลยค่ะ กินข้าวสองคน ย่าไปสีดเบ็ด เพิ่นกินแล้ว ย่าน่ะกินกับปิ้งปลา ไปสีดเบ็ดแล้ว มือหน่อยเมื่อนอนเนาะ
สีเงียบๆ เนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ลูกสาวบ่อยู่
ตอนขี่รถเมือนำทางนะว่า ข่อยบ่เมือนอนได้ว่าซะ
ไข่ดี
มันลงรถไปคราวเดียวว่าข่อยบ่เมือนำได้ค่ะว่า
เปลี่ยนคำเว้าทันทีเลยวะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แกงเห็ดก่อ เห็นบ่เห็ดอันน่ะ เห็ดตาบ ดอกไงนี่ มื้อเช้านี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ได้เห็ดไข่แน่สี่ดอก แล้วก็เห็ดก่อแน่ ให้น้องโตโน่หมด อันนี้เห็ดแต่เมื่อคืนนี่ แล้วก็แต่คำบ้านแน่เนาะ เห็นบ่
สองเถื่อ สองเถื่อเก็บมาจังพอแกง แกงปลา
ไข่บ่นะ ดอกตุ่มๆงามๆพี่น้องเอ้ย คักเลยพี่น้อง มื้อไหนได้ยังว่าเฮ็ดผสมเนาะตัวบานตัว มื้อนี้ส่วนหลายมีแต่ดอกจุ่มพี่น้องเอ้ย อย่างมีหมักหินพี่น้องเอ้ยที่เธอยำไปคักๆบัว
คำแซ่บ
<laughs> แขวหัก กำลังแซ่บๆนัวๆ แกงใส่ปลากับเขาทาเนาะ
เออ
ปรากฏก็ได้ลูกมา แหมไปทางได้หรอ อาจจะตื่นแห่ได้เลย เทิงต้องกล้วยว่า
ห้องน้ำต้นนี่แหละ
จัก ต้องกล้วยว่า ไอ้เสิร์ชไป
แบบมันบ่ได้กินจักเทื่อแล้วมันแซ่บแกงปลานี่ก็เลย
เถิงแล้วบ่ได้กิน เถิงแล้วบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
คือเลยบ่อยากให้บ่
แม่น ก็เลยแซ่บว่าซั่น
กำลังเลยกิน
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดก็ได้อึดก็ได้พี่น้องเอ้ย
รับเบิดมื้อบ่ไผ
วันที่ 3เขาเจ้าแจ้งแล้วว่า ฮอดเที่ยงว่ะ แต่ 8-9 โมงฮอดเที่ยง
อันนี้ก็สิฮอดเที่ยงแล้วจ้ะ
เที่ยงหมดแล้ว
ได้สิโหลดคลิปได้
เดี๋ยวบ่ได้ก็บ่ได้ไฟมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เที่ยง
ฮอดเที่ยงหมดแล้ว
กินข้าวเช้าไปลงตอนเที่ยงบ่
พอแล้วบ่8 โมง
เป็นไป ใครอยู่กับเปิดทำไม
เห็นเขาได้เหรอคุณต่อแม่พี่น้องเอ้ย พระเจ้าชีเบ็ดได้ ก็เฝ้ากินเขาก็ไปเลยเด้อ อาชีพเป็น <laughs> ยามนี้มาแล้ว มักชีเบ็ดหากิน
เขาสิบ่เป็นหัว
เป็นนะอยู่เป็น แต่เราต้องใจเย็นนะ ได้
น่ะมันเฮิงแล้ว
ใจเย็น
มันคือสินะนะ
ยุง ยุงก็ไล่
บ่เดือน 8บ่เดือน
แม่นเดือน 8
มันเบิด11เลย
เลือกสิบหกปี แค่ในหกพวกเจ้าก็ติด มันเหลือ 12
การอยู่ว่าแบบ
ที่เป็นยาม
ปลาโฮม
เอาไปบ่ได้เลือกเด้อ ของป่ามันขึ้นมาอยู่แล้วมันอยู่ในห้วยนะ
ฝนตกมันบ่ไปนะยามมันแดด
<laughs> มันตกน้ำมากแล้วแห้งป่าเที่ยว แห้งคึกแล้ว
แซ่บมันตับ โหเนี่ย กินดูปลาอันเจ้า
กินแล้ว เมียกินอิ่มผัวก็อิ่มนำนะ เอาพี่น้องเนาะ เมียได้กินอิ่ม ผัวก็อิ่มคือกันพี่น้องเอ้ย แซ่บ
ข้าวปุ้นกินบ่ปลา
ป่นก็แซ่บนะ
เบิ่งว่าปลาพะเนียง
ลูกปลากด มันบอกกันยังมันสีเหลือง ตัวน้อยมันหักเหลือง
ยังไง
มันก็มันขาวนี่นะปลากด
เห็นบ่ ข้อยแกงใส่ปลามันอะไรบ่ มันก็นัว
นัวเลยพี่น้อง จับซี่เลย ต้มยำโกโก้ คักขนาดพี่น้อง ฝนตก จากตอน 4 โมง เสร็จว่ะ ไม่ตกจนแจ้งแล้วก็แห้งแล้ว น้ำสิท่วมเบ็ด เออ ใช่อยู่ห้วย
ขึ้นมาเฮ็ดไป อืม
ไม่ใช่มีดัง หมูบ่เข้า พี่เลี้ยงก็สิไปหาอาหารให้งัวก่อนพี่น้องเอ้ย หาเกี่ยวหญ้าให้งัว
ช่วยยาบ้านได้แล้วก็เอา
หญ้ายังไง
หญ้าในต้นลุงมอนเป็นใบ
เพื่อ
คือผักไผ่เหรอ แต่ว่าใบมันใหญ่ เขาบ่ได้เกี่ยว เขาลกเอาเลย
กินคือกันนะ
ก็มันบ่ได้ยาก
ไปได้จักโตบ่เช้านี่
ปลานะ ประมาณสี่ห้าโต ตัวน้อย
เห็ดตาบพี่น้องนะ กึด มาแต่ไสมัน หาผู้สาว เสือน้อยมาดูขนาด
ไปนำอีก
ค่อยมานอนพี่ได้เช้านะ ตูบพี่สี่โตเลย <laughs> เออ สาม มันมีนอนอยู่พุ้น
ใช่เรื่องมันก็มีเตียง เอาไปนอน
เสือน้อยเอ้ย เราไปดูแต่
เอาดาวดอกดาวนี่มั้ยคะ
นอนเต็มอยู่เนี่ยก็ลุกมา
ใครอยู่บ่เห็นพัดลมบ่
ยังดีอยู่ ถอยแล้วพี่น้อง ปาดโธ่
แซ่บ
เหลือแต่ตอนเลย
ซดน้ำนัว
เด้นี่ ตัวกลางๆ แล่นนำไปเช้าพุ้น โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ปกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี